อ่าน่าจะปกติแล้วนะครับ สวัสดีแล้วกันทักทายครับพี่น้อง YouTube ครับช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับวันนี้ที่มาอัปเดตอาการ ของเจ้ามาขี้ผมนี่ครับผม หลังจาก เปลี่ยนกล้องเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ทำงานมาแล้วหนึ่งวันครับหมดมือว่ามีปัญหายังเลยครับ หลังจากที่ทำงานมาทั้งวันครับเมื่อวาน ก็ไม่มีอาการอะไรที่ เป็นแบบติดขัดครับ แต่กล่อง ซี พี ยู ตัวนี้ รอบเครื่องจะต่ำหน่อยนะครับแล้วก็จะ save น้ำมันลงอีก เพราะว่าช่างยะบอกว่ากล่องนี้เป็นกล่อง save น้ำมันครับเพราะว่าแกไม่ได้ปรับตั้งอะไรอีกแก จับเสียบปลั๊กเอาเลย อันนี้ก็ ต้องลองระบบอีกนิดนึงครับเสียย่าบอกว่าเออช่างย่าบอกว่าต้องรอ ให้มันเข้าที่อีกสักหน่อยค่อยโทรไปบอกว่ามันโอเคไหม นะครับ ถ้า ไม่โอเคยังไงแกก็ต้องมา service อีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่พิวว่ารถมันอยากช้าหน่อยนึงเพราะว่ารอบเครื่องมันต่ำครับมันเร่งเครื่องไม่ไม่แรง แต่ถ้าจะเร่งเร่งอีกก็ได้ครับเราต้องไปตั้งตรงคันเร่งอีก แต่แบบนี้ก็ดีครับประหยัดน้ำมัน นี่ก็จอดชิดเกิน ในกลุ่มก็มีแต่เด็กก้านะ แต่อันนี้ฮีโน่คันเดียวครับซุปเปอร์เซีย เป็น เครื่องฮีโน่ครับ เอช โอ เอช โอ เจ็ด ซี มั้งครับร้อยหกห้า แต่เฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายอีซูซูนะ คันนี้ก็ตัวแรงของทีมงานเหมือนกันครับ อืม ลงเลยไป ก็ใกล้ถึงจะ หยุดเทศกาลปีใหม่แล้วครับ ไปไปไป โอ้แรงเถอะวะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ได้ช็อตเด็ดเลยเหรอ โอ้ได้ช็อตเด็ดเลยได้ช็อตเด็ดเลย โอ้ เอาแล้วเสี่ยอาร์ตเอาแล้วเอาแล้วเสี่ยอาร์ตอ่ะ อู้ได้ช็อตเด็ดเลยอ่ะ น่าเห็นกล้องทำเป็นโชว์เห็นกล้องทำเป็นโชว์ เห็นกล้องทำเป็นโชว์เออ อ่าโอ้หายเลยวะ โอ้หายเลยหายเลย โอ้ เกียร์เสียอาร์ตครับเล่นของครับเสียอาร์ตเล่นของ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ เฮ้ย นี่ก็เป็นคูโบต้าครับ ห้าสิบแรงม้าครับ ไม่มี ไม่มีหางครับ เหมือนคนแขนด้วนอะ มาแล้วครับตัวแรงตัวแรงตัวแรง ตัวแรงครับตัวนี้ตัวแรง ตัวแรงตัวแรง
อย่าไปเอาหันหลังอีกแล้ว
อีหยังขากระจก โอ้ ขากระจกหายกินแล้ว มามาตัวแรงตัวแรง อันนี้ ปลาอ้วนครับปลาอ้วน ปลาอ้วนครับคันนี้ปลาอ้วน เย้ โอ้เฮ็ดขี้ไล่โพด เดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกัน เสนะ โอ้ หนาบาปแล้ว โอ้ ไปครับ โอ้โห คือเป๋ไปขั้น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอีก เขาไปอีกเขาไปอีกเขาไปอีก เออ เออไม่ต้องกินแล้ว โอ้จ้าเนี่ยยังเลยดิ นี่มาอีกหนึ่งครับรถเสียอาม มันเขาเวิร์นเชื่อมหรอกคือนั่นแต้มไว้นั่นนะ เอาละอันนี้ก็ รถเสียอามครับรถเสียอาม นี่ รถรอครับ ไง หน้างานก็ มีสบายบ้างมีลำบากบ้างครับ มีหนักมีเบาครับตามสเต็ปหน้างานครับ แต่ปีนี้ก็มีงานเรื่อยๆนะ นะครับ นี่ก็ไม่รอเลยรอให้เขาทำเสร็จก่อนสิ จะรีบไปไหน เดี๋ยวรอให้รถไถดันเสร็จก่อนไอ้ดันเลยครับดันให้แล้วก่อนเลย ไม่ต้องฟ้าวน้ำรถดำไอ้ดันเชี่ยให้มันแล้วเลย เนี่ยถ้าถ้ารถไถทำไม่เสร็จอ่ะ ถ้ารถไถทำไม่เสร็จแหละแล้วก็ เอาถอยมาอย่าง นั่นบ่ได้สมองอีกแล้วบ่ได้หนังสืออีกแล้ว โอ้ย เข้ม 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 เข้มขันเพิ่นมาท่านแล้วจะเพิ่งถอยมามันเสียจังหวะมาอยู่จังซี่ละ ให้เพิ่นแล้วจังถอยมาใจเย็นๆบ่ต้องเฝ้า นี่ครับนี่เห็นไหม เห็นไหมถ้าถ้าถ้าทางนู้นทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมไอ้นี่ถอยยาวมาเลยมันก็จะไม่ติดแบบนี้ใช่ไหม ไอ้นู่นไอ้รถไถยังทำไม่เสร็จไอ้นี่ก็ถอยมาปุ๊บก็ติดเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีจังหวะเร่งดันเข้ามา นี่แหละมันจะรีบทำไม ก็ต้องรอก่อนครับต้องใจเย็นๆรอก่อนเพราะว่ารถไถก็ทำงานของเขาอยู่นะครับ เนี่ย เพราะว่ารถไถไม่มีหางไงมันก็เลยตะกุยแบบนี้ครับ มันไม่ได้จังหวะไง นี่แหละ ก็เลยเนี่ยเห็นไหมมันมันทีนี้มันก็เลยเป็นเป็นภาระทีนี้ แทนที่จะต้องมาเทตรงนี้เลยก็มาเป็นภาระอยู่ตรงนี้อีกทีนี้ เนี่ย ก็ต้องรถไถก็ต้องมาทำตรงนี้รถดำก็ต้องจอดรอกันเลยทีนี้นะเห็นไหมมารออีกแล้วหนึ่งคันเห็นไหม นี่ก็รอเห็นไหมเนี่ย มันเป็นภาระครับ ถ้าสมมติว่ารอรอตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคันนี้ถอยยาวปื๊ดมันก็จะถึงนี่ปั๊บ มันก็ยังไม่ได้รอกันแบบนี้ครับคันนี้ก็จะปื๊ดมานี่ เนี่ย นี่แหละ เราต้องรอรถไถครับเพราะว่า หัวใจหลักก็คือรถไถเลยนะงานนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพี่แกยังทำไม่เสร็จเลยถ้าเสร็จปุ๊บมีถอยปื๊ดมาถึงนี่ปั๊บเลย เนี่ยเห็นไหม เอาถอยถอย ไปไหมละ ว่าไปพุ่นเตี๋ยโอ้เขาจะออกไปสิแล้วเรื่องเข้า ถ่ากันยังหน่อย อ่ะ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับไปเจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้า นะครับบ๊ายบาย และสวัสดีครับ